สวัสดีทุกท่านครับนี่ครับหลังเกมครับอเล็กครับชนะน็อกไปโอ้โห มาก็เตะขาต่อยหมัดแหละนะครับพยายามที่จะบุกบูสู้เข้าไปเรื่อยนะครับเอาใจแฟนๆตามสไตล์นะเพื่อนๆมวยฝรั่งมวยเด็กอัดเข้าไป ตอนนี้ก็มาใช้สีเสื้อของสิงห์มาวินครับนี่พี่หนึ่งครับทัชนนท์ก็ชสุวรรณครับเป็นผู้สนับสนุนอยู่ตอนนี้ โอเคเลย ไปไปนะครับ
เฟี้ยวเลยอ่ะ
วันนี้ตามมาดูทั้งอิทธิพลทั้งอเล็กเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าเป็นไงบ้างวันนี้ พูดถึงอเล็กหน่อยพี่ชาย
ผมผมว่าเด็กคนนี้ถ้าไม่ไม่เลิกมวยซะก่อนนะผมผมก็มวยเงินแสน
เป็นฝรั่งเงินแสนเลย
แล้วก็เป็นฝรั่งเงินแสนที่รูปร่างหน้าตาเขาเนี่ย ภายนอกเขาคือฝรั่งแต่จิตใจเขาคือนักมวยไทยเพราะเขาหัดมวยตั้งแต่เด็กไม่เหมือนเด็กเด็กเหมือนมวยฝรั่งที่มาหัดมวยตอนโตมันมันคนละทรงกัน
ครับ อืม คือพี่หนึ่งไปติดตาติดใจเขา
โอ้ยแต่ไฟต์ที่แล้วแล้ว
ที่ต่อยลาบเนิน
บังเอิญบังเอิญว่าจากเจ้าของเขาผมรู้จักอยู่แล้ว
รู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่นี่เขาจะกลับไปเขาจะกลับไปฝรั่งเศสเดือนหน้าเดี๋ยวผมไปผมไปผมไปฝรั่งเศสเดือนเดือนสิ้นเดือนเดือนหน้าไปดูยูโรไอแชมเปี้ยนลีกเดี๋ยวนัดเจอเขาด้วยเขาไปอยู่ฝรั่งเศส
อ๋อ ก็คือไปตามไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ใช่ไม่ได้เขาอยู่กับผมอยู่แล้วเขาอยู่กับผมอยู่แล้ว
นะครับ คือตอนนี้พี่หนึ่งก็สนับสนุนเต็มที่
ใช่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 
อ่า
ครับครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่
ได้
น้อง
หนึ่งครับ
ครับได้ครับ
น้องเขาเพิ่งต่อยไม่กี่ไฟต์เองใช่ไหมพี่
เขาต่อยจริงเขาต่อยใต้อยู่หลายไฟต์แล้วนะแต่ว่าเขาต่อยที่ใต้อยู่หลายไฟต์แล้วอืมใช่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 ผมเป็นตั้งแต่ผมติดตามผมบอกเฮ้ยไปนั้นมาเลยบังเอิญยอดยุทธมวยไทยรู้จักกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือล่าเดิมพันที่ใต้มาเยอะแล้วอ่ะตัวเนี้ย
ถือว่ามันสมอง
ในรอบนี้เขาก็มาอยู่กับผมตั้งมาซ้อมที่นี่ตั้ง
อ่า
อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
ใช่
ถือว่ามันสมองมวยของเขานี่เป็นคนไทยเลยนะ
ภายนอกเขาคือฝรั่ง แต่จิตใจเขาเป็นนักมวยไทย ผมบอกเลยคนนี้ถ้าถ้าไม่เลิกมวยก่อนมวยเงินแสนแน่นอนกล้าผมกล้าฟันธงเอาคอไปเอาคอเป็นประกันเลย
ก็คือตอน ก็คือตอนนี้ก็คือมาอยู่กับพี่หนึ่งแล้วเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่หนึ่งครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
มาเดี๋ยวคุยกับน้องหน่อย เดี๋ยวไปรอคุยกับน้องครับเพื่อนๆครับ
ถือว่าถือว่าเก่งจริง ๆ นะครับสำหรับเจ้าอเล็กนักมวยชาวฝรั่งเศส
อีเล็กนะ
อ่ะพี่ออสคุยกับ
คนนี้นะถือว่า
อ้าวอีเล็ก
น้องหน่อย
เก่งจริง
อีเล็กเป็นไงมั่งวันนี้อีเล็ก
ฮะ
อีเล็กเป็นไงมั่งอ๋ออเล็กเป็นไง
อเล็กอเล็กชื่ออเล็กป่ะ
อเล็กครับ
บ้างอเล็กเป็น
อ่า
ๆดีใจไหม
ไงบ้าง
ฮะ
อเล็กเป็นไงบ้างอเล็กพูดไทยได้ไหมเนี่ย
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยอีกแล้วโอ้โห
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมคุยเดี๋ยวผมคุยก็ได้
เอาเอาเอาเราคุยดูเอาเป็นไงบ้างวันนี้
อ่า อ่ามาแล้วมาแล้วมีล่ามมาแล้ว
อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างน้องน้องชกวันนี้
วันนี้ร่างกายดีครับมามาดีครับมาดีซ้อมมาดี
โอ้โห มาดีนะอเล็กนะ
ครับผม
ดีใจไหมถามว่าน้อยดีใจไหมวันนี้
เว happy
เอา happy นะ
happy โอเคชนะ
น็อกน็อกน็อกยังไงน็อกยังไงบอกน้อง replay นิดนึงน็อกน็อกไง
นะ
ถามเขาดิว่าน็อกยังไง
น็อกยังไง น็อกยังไงน็อกยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
น็อกยังไงน็อกน็อกยังไงอีเล็กน็อกน็อกไง
อา TKO นี่อ๋อ punch
อ่า
โอ้
หมัดหมัด
อ๋ออ๋อเขาบอกว่าทุกรูปแบบเลยได้
ทุกรูปแบบเลยเหรอ
เออ
แบบไหนเอาแบบไหนลองดูดิ
เอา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 
เอาทำท่าก็ได้เอาทำท่าก็ได้
เอาน็อกน็อกไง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 โอ้โห
แซ่บ
เออ
ขวางหน้า
ตีหน้าเลยตีคนหน้า
ฝรั่งขวางหน้าเป็นด้วยโอ้โหอเล็กไม่ธรรมดาเป้าหมายของอเล็กคือคืออะไร
อ่า
มวยแชมป์อยากเป็นแชมป์ไหม
อเล็กครับอเล็กตั้ง goal อะเป้าหมายของอเล็กคืออะไร
อ่า
อ่า
ฮะ
your future you want to be a champion in in Thailand
เย่
อ่าเขาบอกว่าอนาคตข้างหน้าอยากจะเป็นแชมเปี้ยนครับ
โอ้ จะเป็นแชมเปี้ยนให้ได้ใช่ไหมอเล็ก
ครับ
ชนะมากี่ครั้ง win มากี่ครั้งแล้ว win
อ่าทั้งหมด 53 ครั้ง ชนะ 45 แพ้ 8 ครั้งนี่ครั้งที่54
โอ้แพ้ แพ้แพ้น้อยกว่าชนะนะ
ใช่
อ
อะไรเอาเอาพูดพูดอย่าพูดเลยอ่ะ speak speak speak
พูดเลยเอาเลยพูด กับแฟนมวยหน่อย
จ้าจูแฟนซี
ขอบคุณใครบ้าง ขอบคุณใครบ้าง
เออ
FC FC
ภาษาฝรั่งเศสเลย
FC ฝรั่ง
Je vous l'avais dit, j'allais gagner par KO.
เออ
Et je l'ai fait. Merci. Ok,
โอเคครับอเล็กแปลหน่อยแปลหน่อย แปลแปลหน่อยแปลหน่อย
อเล็กต้องแปลอีกเหรอ
แปลหน่อย
ไปไม่รู้
เออเลยแปลไม่ได้แปลไม่ได้
อเล็กอายุเท่าไหร่แล้ว
โอเคครับ
เอ๊ะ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 เท่าไหร่นะ
อายุ
อายุเท่าไหร่นะ
สิบสาม
อายุเท่าไหร่
สิบสามปี โอเค ขอให้เป็นแชมป์นะบอกบอกบอกเขาหน่อยขอให้
ถือว่าเก่ง
ครับ
เป็นแชมป์
มากๆนะอเล็กคนนี้
ขอให้เป็นขอให้เป็นแชมป์
โอ้นี่ผมนี่มึนละ
อเล็กสิงห์มาวินหรือว่าไอ้อเล็กยอด
มึน มึนมึนกับพี่ออส <laughs> อ่ามึนกับพี่ออสอ่าโอ้มึนกับพี่ออสเลยฝนตกนะเพื่อนๆข้างนอก โอเค นี่ก็คนแพ้นะครับ เป็นกำลังใจให้คนแพ้เพื่อนๆ มันรูปร่างนะ วันนี้ก็มีเป็นส่วนเลยแล้วก็ความหนักแรงอ่ะ พอมาดูตรงนี้เพื่อนๆดูดินะครับ น้องพยายามเข้าไปปั้มตีแล้วนะครับ จริงๆน้องเป็นมวยเข่านะพี่นะ พยายามปั้มตีแล้วอะแต่มันก็ ก็ก็ตามที่เห็นเลยนะครับน้องเบาไปหนาวไหม อายุเท่าไหร่แล้ว อายุสูสีกันเหรอมีโอกาสก็เดี๋ยวจะไปเจอกันที่เวทไหนไม่รู้เนาะเออแต่เราก็ต่อยมวยไปเรื่อยนะครับ สู้ๆนะน้องชาย โอเคครับ